ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแผ่พระเครื่องและเครื่องรางเกจิสายนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำมีดหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคต้นๆนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับว่า มีดในยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่เป็นยุคต้นจริงๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมได้นำ มีดนะครับขุดว่านนะครับที่ สร้างในปีประมาณปีพ.ศ. 2456 นะครับ มาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นมีดที่หายากนะครับ แล้วก็ เล่มนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่ ตรงกันนะครับหรือว่าตรงถ้วยโลหะนะครับมี ทองคำนะครับฝังไว้อยู่นะครับ เป็น ทองคำแท้นะครับ ที่ฝังมาตั้งแต่ ตอนมีดเริ่มจัดสร้างนะครับแล้วก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับ ด้วยมีดที่ผ่านกาลเวลามานานนะครับ ประมาณ100 กว่าปีนะครับ ได้ทำให้ข้างนะครับได้ แห้งนะครับ หรือว่าหลุดล่อนไปนะครับทำให้ตะกรุดนะครับหรือว่าทองคำนะครับโผล่ขึ้นมานะครับวันนี้ผมก็ได้เอามีดที่มีอายุนะครับ100 ปีขึ้นนะครับ มาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมที่เป็นยุคต้นจริงๆนะครับ ที่ อยู่ใน มีอยู่ในประวัติการจัดสร้างนะครับ หรือว่าตามหนังสือนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ มีลักษณะนี้นะครับ อยู่ในย่ามหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นมีดขุดว่านนะครับ เพราะในยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ จะนิยมนะครับ เป็น ใช้ในการขุดว่านนะครับ หรือว่า ใช้ในการหั่นว่านนะครับทำยาสมุนไพรนะครับเพราะว่าว่านเป็น เขาเรียกว่าเป็นพืชอาถรรพ์นะครับ หรือว่า ก็เลยต้องใช้นะครับมีดลงอาคมนะครับ ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ไปขีดนะครับในสมัยก่อนนะครับต้องไปขีดรอบว่านนะครับ แล้วก็ถึงจะขุดได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้น ว่านจะเคลื่อนนะครับต้องใช้มีดลงอาคมนะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ขีดก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะขุดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าไปขุดเลยนะครับ ความเชื่อของคนในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ ว่านก็จะคลาดเคลื่อนนะครับ ขุดไม่เจอนะครับวันนี้ผมก็ได้เอามาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับหนึ่งเล่มเดี๋ยวผมให้ดู ตัวมีดก่อนนะครับ ว่ามีดที่มีความเก่านะครับ เป็น100 ปีนะครับ แต่ทำไมหวายยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะภายนอกของหวายก่อนนะครับนี่ดูความเก่าของหวายนะครับ เล่มนี้นี่เก่าเก่ามากนะครับ เก่าแล้วก็คลาสสิกมากนะครับ อันนี้ผมเอามาทำให้ ทุกท่านนะครับ ได้ชมนะครับหนึ่งเล่มนะครับ เพราะวันนี้มาทำนอกสถานที่นะครับวิดีโอมันก็จะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ ไฟสตูนะครับในการถ่ายนะครับไม่ได้ใช้ไฟที่ใช้ประจำนะครับในการถ่ายนะครับอันนี้มาถ่ายนอกสถานที่นะครับ ก็เลยมาทำวิดีโอให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ1เล่มนะครับเป็นมีดที่หายากมากๆนะครับลักษณะนี้นะครับ และมีความเก่าเป็นร้อยปีนะครับแต่ว่าเป็นหวายเดิมๆนะครับแล้วก็ ด้ามและฝักนะครับเป็นของเดิมๆ ทั้งหมดนะครับนี่รวมถึงตัว ถ้วยโลหะด้วยนะครับนี่ดูความเก่าของถ้วยโลหะนะครับแล้วก็ การเข้าฝักแบบโบราณนะครับการทำฝักแบบโบราณนะครับเขาจะนิยมนะครับทำเป็นสลักอย่างนี้นะครับยึดติดฝักนะครับอยู่ด้วยกันนะครับนี่ดูนะครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับสำหรับมีดลักษณะนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้เอามีดที่มีธรรมชาติสูงๆนะครับแล้วก็เป็นมีดที่ประวัติความเป็นมาดีนะครับอันนี้ผมได้มานะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับผมได้มาจากตากฟ้านะครับอันนี้เป็น ได้มาจากตระกูลที่เขาเรียกว่า ทำยาสมุนไพรนะครับใน สมัยก่อนนะครับเขาก็ได้ตกทอดมานะครับจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้ผมได้มาจากตากฟ้านะครับ เป็นของชาวบ้านนะครับแต่ว่ามีดประวัติไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามีดนี้เขาใช้ในการ หั่นหญ้าหั่นว่านนะครับหั่นว่านหั่นยานะครับแล้วก็เป็นมีดที่อยู่ในย่ามหลวงพ่อเดิมนะครับลักษณะเดียวกันนะครับแบบนี้เลยนะครับสร้างปีเดียวกันนะครับ ผมมีอยู่2ลักษณะนะครับมีแบบนี้นะครับกับเป็นลักษณะเป็นด้ามงานะครับที่เป็นด้ามงาแกะแล้วก็มีเขียนว่า ตรงใบมีดเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ต่อปีพศนะครับแบบนั้นผมมีนะครับแต่ว่ามีคนมา ขอแบ่งของผมไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาทำวิดีโอคู่กันให้รับชมนะครับผมเลยเอามาทำให้ดูเล่มนึงนะครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ นี่ดูธรรมชาติภายนอกนะครับคือสวยมากนะครับ นี่นะครับเป็นมีดขุดว่านนะครับขนาดเล็กนะครับแบบเดียวที่อยู่ในย่ามหลวงพ่อเดิมนะครับแบบเดียวที่อยู่ในก้นย่ามหลวงพ่อเดิมนะครับที่ มีคนไปเจอนะครับว่าอยู่ในย่ามหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นลักษณะเดียวกันนะครับจัดสร้างปีเดียวกันนะครับ ปี 2400 นะครับ56นะครับมีดนี่100 ปีขึ้นนะครับลักษณะนี้นะครับแต่สมบูรณ์มากนะครับแล้วก็มีร่องรอยการใช้งานนะครับนี่ คือเขาใช้ในการ ทำยานะครับแล้วก็ ในสมัยก่อนมีดลักษณะนี้นะครับเขาก็ใช้หั่นว่านนะครับแล้วบ้านนี้เขาก็เป็นตระกูลเกี่ยวกับทำกับยาสมุนไพรนะครับ เรียนตำรับตำราเกี่ยวกับพระเวทสมุนไพรอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ผมก็ได้มานะครับ แล้วความพิเศษนะครับของมีดเล่มนี้นะครับคือฝักกับด้ามเดิมๆนะครับหวายเดิมๆนะครับ แล้วก็มีทองคำนะครับอุดอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าข้างแห้งมากแล้วนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับเป็นทองคำนะครับทองคำแท้ๆนะครับนี่ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่า ประมาณหนักกี่กรัมนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเมื่อเช้านะครับอันนี้ผมก็ เห็นราคา ทองนะครับก็บาทละ 40,000 นะครับ 40,000 กว่าบาทแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าก็ปัจจุบันนี้ก็ราคาทองนี่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาตินะครับของมีดที่ ผ่านกาลเวลานะครับมาเป็นร้อยปีนะครับแต่ว่า ยังสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นมีดที่เขาใช้ในการทำยาสมุนไพรเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้ไปฟันไม้นะครับหรือว่าใช้งานหนักๆนะครับใช้ใน เขาเรียกว่าทำยาสมุนไพรอย่างเดียวนะครับก็ไม่ได้หนักมากนะครับใช้ในการหั่นยาหั่นสมุนไพรนะครับ ทำว่านทำยาต่างๆนะครับในการแช่ในการอาบนะครับของคนสักยันต์ในสมัยก่อนนะครับนี่ก็ได้มาจากคนที่ เขาทำยาสมุนไพรนะครับแล้วมีดนี่คือมีดที่เป็นมีดเดิมๆนะครับแล้วก็เป็นมีดที่มีความเก่าเป็นร้อยปีนะครับเนี่ยแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามนะครับเล่มนี้นะครับผมได้มานะครับ ได้มาจากของชาวบ้านนะครับแต่ประวัติไม่ธรรมดานะครับในการทำยาสมุนไพรต่างๆนะครับแล้วเป็นมีดที่คมมากนะครับ นี่อันนี้เอามือไปรูดไม่ได้เลยนะครับนี่ ถ้าดูการตอกลายนะครับของช่างนะครับในยุคต้นนะครับ เนี่ยดูธรรมชาตินะครับของ ใบมีดนะครับแล้วดู ถ้วยโลหะดูไม้นะครับดูหวายลักษณะต่างๆนะครับมีดที่ มีความเก่าไปร้อยปีนะครับมีลักษณะเป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ มีหลายจุดนะครับให้พิจารณานะครับทั้ง คั่งนะครับเนี่ยที่มีความแห้งนะครับเนี่ยถ้วยโลหะนะครับที่ มีคราบนะครับคราบตะกันนะครับคราบไคลต่างๆนะครับเข้าไปเกาะอยู่ที่ ตัว ถ้วยโลหะนะครับแล้วหวายนะครับที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีนะครับมีความเก่าเป็นยังไงนะครับทำไมหวายถึงไม่ขาดนะครับหวายเป็นพืชหรือว่าเป็น วัสดุนะครับที่คงทนนะครับแล้วก็ นิยมนะครับใช้ในมีดยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ อาจจะนิยมนะครับมารัดอยู่ที่ฝักนะครับเพื่อไม่ให้ ฝักเสียหายนะครับแล้วก็ เพิ่มความสวยงามนะครับให้กับตัวฝักมีดนะครับแล้วก็ มีดเล่มนี้ดูข้างในนะครับนี่เก่านอกเก่าในจริงๆนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับ เป็นมีดที่สมบูรณ์มากนะครับฝักเป็นของเดิมๆนะครับสลักอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับนี่ พิเศษตรงที่มีทองคำนะครับนี่อยู่ตรง ถ้วยโลหะนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับนี่คือของเดิมๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปอุดหรือว่า ไปใส่เพิ่มนะครับคือมาเดิมๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เป็น ลักษณะเดียวนะครับกับได้หนังสือนะครับ ที่เขาจะมีตอกปีนะครับ ว่าปีพ.ศ. 2456 นะครับ เป็นแบบเดียวกันนะครับ สร้างปีเดียวกันนะครับ แต่นี้เป็นขนาดเล็กกว่านะครับ แบบนั้นผมก็มีนะครับ แต่ว่ามีคนมาขอแบ่งบูชาผมไปแล้วนะครับ เป็นด้ามแกะนะครับ แล้วก็ เป็น ด้ามไม้นะครับ เป็นด้ามไม้ครับ เป็นฝักไม้นะครับ ฝักไม้ด้ามงานะครับหรือว่าด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นด้ามแกะนะครับ ผมก็ได้ แบ่งบูชาไปแล้วนะครับเป็นแหมนะครับเป็นอาจจะไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ อันนั้นจะเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ มีคนมาขอแบ่งผมไปแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ แต่ว่ามันเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าธรรมชาติความคลาสสิกนะครับมีดเล่มนี้จะ มีธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความคลาสสิกนะครับ สวยงามมากกว่านะครับ เพราะว่ามีธรรมชาติของโลหะต่างๆนะครับ ให้ได้สังเกตนะครับ แล้วก็ ให้ได้ศึกษานะครับนี่มีทองคำนะครับ มีถ้วยมีโลหะอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็น คร่าวๆนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นนะครับเป็นมีดขุดว่านนะครับ ที่อยู่ในก้นย่ามหลวงพ่อเดิมนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ก็หากใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ชอบนะครับ มีดที่มี สไตล์นะครับ หรือว่าลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่มีธรรมชาติสูงๆอย่างนี้นะครับ ก็ ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่ผม ทำลงมานำเสนอนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามผมนะครับ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ หรือว่า ติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ